ต่อมาเราก็มาดูการเขียนภาพนี้นะครับ ผมก็จะเลือกเขียนนะครับส่วนนี้ก่อนนะครับทั้งหมด โดยใช้คำสั่ง extrude นะครับยืดออกมา ส่วนโปรไฟล์ที่จะเขียนนะครับ ก็จะเขียนตามขอบงานนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาหน้า part แล้วนะครับ เรามาดู plane นะครับ เราสามารถใช้ plane ไหนได้บ้าง เพราะโปรไฟล์ที่ผมต้องการเขียนก็คือเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับ ตามขอบนี้นะครับ ผมก็เลือกเป็น front plane นะครับ ผมก็เริ่มเขียนวงกลมนะครับ ให้จุด center อยู่บนจุด origin หกสิบสี่ มาดูในแบบนิดนึงนะครับ ส่วนของรูในนะครับ รูในตรงนี้ เป็นพิกัดนะครับ ขนาดตั้งแต่ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด จนถึง สี่สิบเอ็ดจุดสองแปด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมเอา สี่สิบเอ็ด ถ้วนๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้ เราแค่ฝึกเขียนนะ ผมก็เขียนวงกลมนะครับ สี่สิบเอ็ด แต่ถ้าเวลานักศึกษาทำงานนะครับ ต้องเขียนให้ได้ตามแบบ จากนั้นนะครับ ผมจะเขียนส่วนนี้เลยนะครับ ซีกเดียวจะเห็นว่าสองฝั่งมันสมมาตรใช่ไหมครับ ผมเขียนข้างเดียวพอนะ สร้างวงกลมมาอีกหนึ่งวงนะครับ เขียนเส้นศูนย์สักเส้นหนึ่ง ระยะนะครับ ระยะจาก center นะครับ ถึง center ตรงนี้นะครับ สองข้าง เก้าสิบหก ตรงนี้ อ่า สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดคูณสองเลยนะ ระยะ center นะครับ อยู่แนวเดียวกัน จากนั้นเขียนเส้นตรงนะครับ ให้ tangent กัน ฝั่งนี้ด้วย อย่าลืมอย่าให้ไปล็อกที่จุดสีเหลืองนี้นะครับ ตรงนี้ให้ tangent กัน ไม่ tangent ก็บังคับให้ tangent กันนะครับ ลักษณะนี้ จากนั้นผมจะตัดตรงนี้นะครับ trim เขียนวงกลมอีกวงหนึ่ง รูตรงนี้ สิบสี่ สองข้างนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ ผมใช้คำสั่ง Mirror เวลานักศึกษาเห็นชิ้นงานนะครับที่สองฝั่งเหมือนกันหรือมีจำนวนหลายๆอันเหมือนกันเนี่ยพยายามใช้คำสั่งพวกนี้นะครับ จะช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น ผมคลิกคำสั่ง Mirror นะครับ เลือกคลุมตรงนี้ทั้งหมด Mirror About นะครับ เลือกเส้นตรงกลาง กดเครื่องหมายถูก สองฝั่งเหมือนกันแล้ว โปรไฟล์รูปนี้จะแตกต่างกับโปรไฟล์อื่นๆที่เราเขียนก่อนหน้านี้นะครับ เนื่องจาก พื้นที่นะครับในการเขียนเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันหลายพื้นที่นะครับ เห็นไหมครับ เส้น เดิมจะเป็นแค่พื้นที่เดียวใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้มีพื้นที่อยู่หลายพื้นที่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องเลือกพื้นที่ในการ extrude นะครับ อ่ะเราจะได้ลักษณะนี้นะครับ เราก็มาที่คำสั่ง extrude boss นะครับ จะเห็นว่าโปรแกรมไม่ได้เลือกให้เราอัตโนมัติใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกเองนะครับ โดยการคลิกที่หน้าต่าง select contour นะครับ เลือกพื้นที่อย่างเช่นผมต้องการ extrude ส่วนนี้ขึ้นมาก่อนครับ ตรงนี้หนา สามสิบสาม นะครับ ก็พิมพ์ สามสิบสาม ก็กดเครื่องหมายถูกไป เราก็ได้ส่วนนี้ยื่นออกมานะครับ จากนั้น ตรงปีกตรงนี้ทำยังไง เมื่อกี้เราเขียนไปแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถนำสเก็ตนะครับ เดิมเนี่ยขึ้นมาใช้ได้อีกนะครับ สเก็ตเราจะโดนซ่อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่เป็นเครื่องหมายลูกศรตรงนี้นะครับ คลิกไป เพราะฉะนั้นวิธีการเอาสเก็ตเดิมมาใช้เนี่ย เราก็ไปเลือกสเก็ตเลยครับ แล้วไปที่คำสั่ง feature ที่เราต้องการใช้เลยก็กดคำสั่ง extrude boss เลย เราไม่ต้องสเก็ตใหม่ละ โปรแกรมก็จะใช้สเก็ตตัวเดิมครับ เลือกให้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกพื้นที่นะครับที่เราต้องการ extrude ผมก็เลือก คลิกในพื้นที่นี้เลยครับสองข้างเลย ขนาดที่เราต้องการ extrude ตรงนี้ก็คือ สิบสี่ ก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ เรามาดูแบบนะครับ เหลืออะไร เหลือรูเนี่ยครับ รูเดียวนะครับ เราใช้คำสั่งอะไรได้บ้างนะครับ จำได้ไหมข้อข้อหนึ่งเราใช้ รูปร่างอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับ เราสามารถ ใช้คำสั่งอะไรได้บ้าง คำสั่งที่เราใช้ได้อันนี้ก็จะมีอยู่อยู่หลายคำสั่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้คำสั่ง extrude ก่อนนะครับ หลักการของ extrude ก็คือการยืดออกใช่ไหมครับ ยืดออกในแนวตั้งฉาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเลือก plane ที่อยู่ในแนวตั้งฉากกับรูนี้ เราก็มาดูนะครับว่าเรามี plane อะไรบ้างที่อยู่ในแนวตั้งฉาก กับผิวของรูนี้นะครับ front plane นี้ไม่ได้นะครับ top plane อ่ะเรามาดู top plane นะครับ ถ้าเรายืดออกไปแล้วเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะตั้งฉากกับรู เพราะฉะนั้นเราใช้ top plane นะครับในการสเก็ต วงกลมนะครับ แล้วก็เขียนวงกลมมาหนึ่งวง บอกขนาดนะครับ หก มิล จาก center ถึงขอบฝั่งนี้ สิบสาม ทำไมยังไม่เป็น fully defined นะครับ ถ้าเราสงสัยก็เอาเมาส์ขยับดูได้นะครับ เห็นไหมฮะ แนวไม่ได้ เพราะฉะนั้นบังคับนะครับให้ vertical กับจุด center ตรงนี้ อ่าเราก็ได้รูมาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเลือกคำสั่งครับในหมวดของ feature ก็จะเป็น extrude cut นะครับ ผิดด้านใช่ไหมครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็เลือกเป็น up to next ได้ ลักษณะนี้นะครับ เราก็จะได้รูนี้มาแล้วก็กดเครื่องหมายถูกไป มาดูจากแบบนะครับ เหลืออะไรครับ เหลือ fillet นะครับ อาร์ สาม ตรงนี้นะครับ ขอบนี้หมดเลยนะครับ ด้านนี้ เพราะฉะนั้นคำสั่ง fillet เรามีคำสั่ง fillet ในหมวดของ feature นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ fillet คลิกที่คำสั่งนะครับ จากนั้นตรงนี้ผมมาใส่นะครับ อาร์ สาม ก่อน ใส่ สาม ไว้ก่อน แล้วมาคลิกขอบงานนะครับ ที่เราต้องการ fillet อย่างเช่นผมต้องการคลิกขอบนี้นะครับ ของใครนะครับ ไม่โชว์นะครับ ให้เรามาติ๊กตรงนี้นะครับ full preview คลิกนี้เลยครับ เลือกทั้งหมดเลยครับ ตรงนี้นะครับ ตามแบบนะ เฉพาะตรงนี้นะครับ อ่า ดูแล้วครบนะครับ ตามแบบก็กดเครื่องหมายถูก ก็เราก็ได้ลักษณะนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ